Give it to me like.
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Apollo Scooter Thailand นะครับ วันนี้เรามาดูอีกหนึ่งตัวกันนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราพูดถึงตัว Apollo City ไปแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวเริ่มต้นกันดีกว่าครับ เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ผมเรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ฟังก์ชันครบจบในตัวเลยนะครับ ผมนั่นก็คือตัว Apollo Air ตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัว Apollo Air ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าดีไซน์ด้านบนเนี่ยครับผมรวมถึงภาพรวมนะครับ จะมีความคล้ายกับตัว Apollo City นะครับผมซึ่งเป็นรุ่นพี่ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันส่วนของตัวด้านบนกันดีกว่านะครับผมในส่วนของตัว Handlebar นะครับจะสังเกตว่า Apollo นะครับผมจะมีการออกแบบเนี่ยให้ตรงตามหลักสรีรศาสตร์ของเรานะครับ ก็คือความสูงของตัว Handlebar นะครับจะสามารถทำมุมได้อย่างพอดีนะครับ ผมทำให้เวลาเราวางมือเนี่ยนะครับ ไม่เกิดอาการเมื่อยนะครับ ผมรวมไปถึงเราสามารถควบคุมตัวรถได้อย่างมั่นคงด้วยเองนะครับ ตัวฝั่งซ้ายของตัว Handlebar นะครับจะมีในส่วนของตัวเบรกหน้านะครับ เบรกหน้าเป็นเบรกแบบดรัมเบรกนะครับ รวมถึงเบรกหลังนะครับผมซึ่งเป็นเบรกไฟฟ้าด้วยนะครับ เบรกไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมหรือเรียกกันง่ายๆว่าเป็นตัว regenerative นะครับ จะทำการปั่นไฟคืนทุกครั้งนะครับ ผมคืนที่ตัวแบตเตอรี่ทุกครั้ง หลังจากที่เราใช้ตัวเบรกไฟฟ้าตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาจะมีความเรียบนะครับ จะไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากตัวสวิตช์คันเร่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งใช้นิ้วโป้งในการกดนะครับผมทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยจับได้อย่างมั่นคงนะครับ ผมมือไม่หลุดออกจากแฮนด์แน่นอนนะครับ เราค่อยๆไล่ลงมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีในส่วนของตัวล็อกคอเอาไว้นะครับ ผมทำให้เวลาเรา พับหรือว่าล็อกคอเนี่ยทำได้อย่างมั่นคงนะครับ ผมแล้วก็แข็งแรงนะครับ ตัว Apollo Air ตัวนี้นะครับ ผมจะมีระบบกันสะเทือนด้านหน้ามาให้นะครับ ผมเป็นระบบคู่หน้า 1 ตัวนะครับ ซึ่งถือว่าเพียงพอการใช้งานแล้วนะครับ ตัว Apollo Air นะครับผมเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของสเปคกันบ้างดีกว่านะครับ สเปคของตัว Apollo Air คร่าวๆนะครับ ผมก็คือตัวมอเตอร์เนี่ยจะมีขนาด 500 วัตต์นะครับ ผมความเร็วสูงสุดที่ทำได้เนี่ยอยู่ที่ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผมระยะทางสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ 50 กิโลเมตรนะครับผมซึ่งระยะทางนี้ผมแนะนำว่า อาจจะไม่ได้วิ่งถึง 35 กิโลเมตร โดยล่าถึง 50 ได้นะครับ อาจจะต้องมีการทำความเร็วลดลงมาหน่อยนะครับ ผมเพื่อให้ระยะเนี่ยถึงเป้าหมายครับก็คือ 50 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ เอาจริงๆเนี่ยถือว่าความเร็วเท่านี้กับระยะทางเท่านี้ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากๆนะครับ ใครที่เป็นสายออฟฟิศนะครับ ผมจะต้องเดินทางจากบ้านเนี่ยออกไปทำงานนะครับ ผมหรือว่าเดินทางจากบ้านเนี่ยออกมาที่รถไฟฟ้า MRT หรือ BTS นะครับ ตัวนี้ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็สามารถพกพาได้สบายนะครับ สะดวกด้วยน้ำหนักเพียง 17 กิโลนะครับผม 17.5 กิโลเท่านั้นเองนะครับกับความเร็วเนี้ยเพียงพอแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีโหมดมาให้ถึง 3 โหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรกเลยจะเป็นโหมด Eco นะครับ โหมดนี้เนี่ยจะเป็นความเร็วที่ต่ำนะครับ เหมาะกับการใช้งานอย่างเช่นการขึ้นฟุตบาทนะครับผมเพราะว่าเราจะต้องใช้งานร่วมกับคนเดินเท้าใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วจะต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ โหมดที่ 2 โหมด Standard โหมด Standard เนี่ยนะครับเหมาะกับคนที่ชอบความเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับผมแต่ไม่ได้เร็วมากนะครับ โหมดที่ 3 คือโหมดสปอร์ต โหมดสปอร์ตเนี่ยนะครับผมความเร็ว max speed อยู่ที่ 35 กิโลเมตรนะครับ โหมดนี้จะเหมาะกับคนที่พอมีทักษะแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถควบคุมตัวรถได้นะครับ ถึงแม้จะเป็น 35 กิโลเมตรนะครับผมแต่ก็ยังสามารถควบคุมตัวรถได้นะครับ ไม่ได้เร็วมากขนาดนั้น หน้าจอนะครับผมจะถูกฝังไว้กับตัว handlebar ด้านบนเลยนะครับ จะทำให้ดูเนี่ยมีความ unique body ส่วนตัวนี้นะครับผมข้อจุดเด่นๆของมันเลยนะครับผมก็คือเรื่องของน้ำหนักที่เบานะครับ สามารถพับแล้วก็เอาขึ้น MRT ได้ขึ้น BTS ได้นะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่าย รวมถึงตัวเนี้ยขี่ได้ 35 กิโลเมตรนะครับผมซึ่งเอาจริงเพียงพอ อย่างที่บอกไปคือเพียงพอกับการใช้งานในเมืองของเรามากๆแล้วนะครับ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัมนะครับ เอาจริงข้อนี้ถือว่าเป็นข้อสำคัญมากๆเลยนะ ในการรับน้ำหนักของเราได้นะครับ ส่วนข้อจำกัดนะครับของตัวนี้นั่นก็คือความเร็วอยู่ที่ 35 กิโลเมตรนะครับ ใครที่อยากได้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ ผมแนะนำให้ดูเป็นตัว Apollo City ขึ้นไปนะครับ ความเร็วก็อาจจะสามารถตอบโจทย์กับเราได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวนี้มันออกแบบมาให้กับสำหรับการเดินทางในเมืองนะครับ ความเร็วเท่านี้ก็ถือว่าเพียงพอมากๆแล้วนะครับ รวมไปถึงตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันของตัว Apollo ได้เองนะครับ สามารถ setting ต่างๆ ได้นะครับผมรวมไปถึง เราสามารถลดความเร็วในโหมดต่างๆนะครับ ผมผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ แล้วก็อยากเข้ามาดูตัวจริงของตัว Apollo Air ตัวนี้นะครับ สามารถเข้ามาดูตัวจริงได้ที่ Apollo Scooter Thailand นะครับรามคำแหง 146 นะครับผมรวมถึงสามารถเข้ามาทดลองขับขี่ได้ฟรีนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับผมเราจะมีตัวไหนมานำเสนออีกเนี่ยติดตามให้ดีที่ Apollo Scooter Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีครับ